สวัสดีครับ มาคุยกันเจาะลึกวันนี้เรื่องที่กำลังร้อนแรงสุดๆ เลยนะครับ ในวงการ MotoGP การขับเคี่ยวกันระหว่างพี่น้องมาเกซ โดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอเล็กซ์ มาเกซที่เราได้มาจากบทความสงครามพี่น้องมาเกซ ความเร็วคือคำตอบนะครับ คือตอนนี้สถานการณ์ก็คือมาร์คนำอยู่บนตารางคะแนนอันนี้เรารู้กัน
ใช่ค่ะ
โดยมีอเล็กซ์ไล่จี้มาเป็นอันดับ 2 ก่อนแข่งที่แอสเซนนี่แหละ แต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นคือสิ่งที่อเล็กซ์มองว่าแบบคนภายนอกพยายามสร้างสงคราม ระหว่างพวกเขาสองคน
ประเด็นเรื่องสงครามที่คนนอกพยายามสร้างเนี่ย น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
มันเหมือนสะท้อนความต้องการเรื่องเล่าหรือแบบดราม่าจากสื่อจากแฟนๆ อะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
แต่สิ่งที่อเล็กซ์พยายามจะบอกก็คือว่าการแข่งขันระหว่างพี่น้องเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติสุดๆ อยู่แล้ว คือไม่จำเป็นต้องให้ใครมาจุดไฟเพิ่มเลย มันมีไฟในการแข่งกันเองอยู่แล้วละค่ะ
จริงครับ พออ่านที่เขาบอกว่าคนกำลังพยายามสร้างสงครามระหว่างผมกับมาร์ค มันก็อดคิดไม่ได้ว่า เออ มันก็เป็น story ที่คนอยากเห็นจริง ๆ นั่นแหละ
ใช่ค่ะสองพี่น้องเก่งระดับโลกมาสู้กันเองในสนาม ใครๆก็อยากดู
แต่เขาก็ย้ำว่าการแข่งขันแบบพี่น้องมันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมาสร้างกันตอนนี้
ถูกต้องค่ะ คือเขายอมรับว่ามันดุเดือดโดยธรรมชาติ แต่ขณะเดียวกันก็ปัดความพยายามสร้างเรื่องเกินจริงจากข้างนอก
ครับผม
อเล็กซ์ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าเขาอยากชนะพี่ชายอยากเก่งกว่า อันนั้นคือเป้าหมายอยู่แล้ว แต่เขาคงไม่อยากให้มันกลายเป็นสงครามแบบที่คนอื่นพยายามจะเขียนบทให้ มันเหมือนการปกป้องความสัมพันธ์ส่วนตัวไปด้วยในตัวนะคะ
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องการแชร์ข้อมูลเหรอครับ ประเด็นนี้ผมว่าแบบน่าสนใจมาก
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องกลยุทธ์
อเล็กซ์บอกชัดเลยว่ามันไม่เหมือนฟอร์มูล่าวันที่จะวางแผนเป๊ะๆว่าเดี๋ยวเข้ารอบนี้นะ อะไรแบบนี้
ไม่เหมือนเลยค่ะ
การแข่งมอเตอร์ไซค์มันดิบกว่านั้นเยอะ มันเกี่ยวกับการรีดสมรรถนะความรู้สึกณเสี้ยววินาทีนั้นจริง
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจของ MotoGP เลย มันเป็นกีฬาที่เน้นความเป็นปัจเจกมากๆ
ๆ ครับ
การตัดสินใจ ความรู้สึก การตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าของนักบิดเนี่ยสำคัญกว่าแผนที่วางไว้ล่วงหน้ามาก
อือหือ
อาจจะมีการคุยกันเรื่อง setting รถ เรื่องการจัดการยาง หรือภาพรวมกว้างๆ ก่อนแข่งได้นะคะ
ครับครับ
แต่พอลงไปบิดจริงในสนามทุกอย่างมันอยู่ที่สัญชาตญาณ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันยากมากที่จะแชร์กลยุทธ์แบบเรียลไทม์จริง
หรือบางทีที่มาร์คเคยบอกว่าแชร์ อาจจะหมายถึงคุยกันเรื่องแนวทางการ set up ก่อนลงสนามหรือหลังซ้อมเสร็จหรือเปล่าครับ
ๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ
เพราะในสนามจริงอย่างที่อเล็กซ์ว่ามันคงยากจริง ๆ ที่จะทำตามแผนไปเป๊ะ
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ การแชร์ข้อมูลเชิงเทคนิคหลังบ้านเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วในทีมเดียวกัน
ครับ
แต่ในสนามแข่งกลยุทธ์แบบละเอียดอ่อน เช่น จังหวะแซง หรือการรับมือคู่แข่งตรงหน้า มันเป็นเรื่องของคนขี่ล้วน
ซึ่งมันก็วนกลับมาที่ประเด็นหลักที่อเล็กซ์พูดไว้ชัดเจนที่สุดเลย
ๆ ใช่ค่ะ
ความเร็วคือคำตอบ ผมชอบความตรงไปตรงมาของเขามากเลยนะ
จริงค่ะ ชัดเจนมาก
ที่บอกว่าที่ยังไม่ได้จู่โจมมาร์กอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพราะเกรงใจ
แต่
แต่ยังเร็วไม่พอ
ผมยังไปไม่ถึงตำแหน่งที่จะโจมตี คือยอมรับกันตรงๆว่าตอนนี้พี่ชายยังเร็วกว่าอยู่
แค่เสี้ยววิ1หรือ2ใน10
แต่นั่นก็สร้างความแตกต่างมหาศาลในสนามแข่งแล้ว ความซื่อสัตย์ต่อสถานการณ์จริงตรงนี้ล่ะค่ะ ที่น่าชื่นชมมาก
ครับ
มันสลายความคิดที่ว่าอเล็กซ์อาจจะออมมือให้พี่ชายไปเลย นี่คือการมองตามความเป็นจริงของสมรรถนะล้วนๆเลยค่ะ
อือฮึ
กลยุทธ์ของอเล็กซ์ในตอนนี้ก็เลยเป็นการขับขี่อย่างชาญฉลาด พยายามเกาะติดมาร์คให้ใกล้ที่สุด ในฐานะคู่แข่งที่ตามมาติดๆ แล้วก็รอคอยโอกาสค่ะ หากมีจังหวะเปิดเหมือนที่ซิลเวอร์สโตนเขาก็พร้อมที่จะฉวยมันไว้
ใช่ใช่จำได้
ตราบใดที่ความเร็วยังเป็นรองการโจมตีก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ในระดับนี้เลยค่ะ
สรุปแล้วจากมุมมองของอเล็กซ์ในบทสัมภาษณ์นี้ก็คือ 1. มีแรงกดดันจากภายนอกที่พยายามสร้างเรื่อง
ค่ะ
2. การแข่งขันจริงมันเป็นธรรมชาติของพี่น้องอยู่แล้วไม่ต้องสร้าง
อือฮึ
3. การแชร์กลยุทธ์แบบละเอียดในสนามแข่งจริงมันแทบเป็นไปไม่ได้ใน MotoGP และ 4. ปัจจัยตัดสินสำคัญที่สุดในตอนนี้คือความเร็วล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความเร็วเพียวๆ ถ้าเราวิเคราะห์ในภาพรวมเนี่ย วัตถุประสงค์หลักของบทสัมภาษณ์นี้จากฝั่งอเล็กซ์ก็คือการอธิบายมุมมองของตัวเอง
ครับผม
แล้วก็ชี้แจงพลวัตที่แท้จริงของการแข่งขันระหว่างเขากับพี่ชาย น้ำเสียงของเขาคือความตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเลย
ชัดเจนดีครับ
เหมือนเป็นการปกป้องความสัมพันธ์ส่วนตัวจากเรื่องเล่าภายนอกไปพร้อม ๆ กับการยอมรับความจริงในสนามแข่งด้วย
อือฮึ
นัยสำคัญคือมันสะท้อนให้เห็นความท้าทายอันหนักหน่วงของ MotoGP นะคะ แล้วก็แรงกดดันที่ไม่เหมือนใครเลยที่พี่น้องคู่นี้ต้องเผชิญ
ครับ
ซึ่งความตรงไปตรงมาของอเล็กซ์นี่เองที่เป็นจุดแข็งทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นมากค่ะ
เพราะฉะนั้นแก่นของเรื่องราวตอนนี้ก็คือความเข้มข้นของการแข่งขันตามธรรมชาติระหว่างพี่น้อง ที่ถูกนำมาขยายผลด้วยเวทีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
ซึ่งดูเหมือนว่าณเวลานี้ความเร็วจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่างจริง
แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้นะคะว่า ถ้าหากว่าอเล็กซ์ มาร์เกซสามารถหาความเร็วเพิ่มขึ้นมาได้อีกแค่เสี้ยววินาทีนั้น ความสัมพันธ์ในสนามแข่ง แล้วก็นอกสนาม รวมถึงแรงกดดันที่พวกเขาทั้งคู่ต้องรับมือเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนอีกบ้าง
ๆ น่าติดตามมากครับสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ
ค่ะ
แล้วกลับมาติดตามการวิเคราะห์ครั้งหน้ากันใหม่นะครับ